สวัสดีครับ
อะไรครับ
กินอะไรครับ กินอะไร ขอดูหน่อย ไม่เห็นเลย ไม่เห็นจะมีเลย นี่รอไหม วันเกิดได้อะไรบ้าง
ให้เกิดเรื่อง
ใครได้อะไรบ้าง
ใจเรือ
ใครเสื้อ ใครซื้อเสื้อให้
นาดี
ใครซื้อกางเกงให้
ได้ดี
ใครซื้อบอลให้
แม่
ไม่ใช่บอลนะใครซื้อให้ในบ้านอ่ะ พี่อะไร พี่ใหม่เหรอ
พี่ใหม่
ถ้าใครซื้อบ้านเนียนให้
พี่ใหม่
อ้าว พี่อะไรนะ พี่ผู้หญิงชื่ออะไรนะ
พี่ใหม่
ไม่ใช่ พี่ผู้หญิงอะชื่ออะไร
พี่หญิง
พี่ปา พี่อะไรนะ
พี่บัมพี่พัม
เหรอ อ๋อ ขอบคุณทุกคนก่อนที่ซื้อให้ ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ไหว้ด้วย
ไปด้วย
ไหว้ไหว้ไหว้เร็วไหว้เร็ว
สวัสดีครับ ด้วย
ขอบคุณครับ ยกมือขึ้น
สวัสดีครับ
ยกมือ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับของขวัญ
สำหรับของขวัญ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ ไหว้ด้วย ไหว้ด้วย ไม่ใช่ไหว้แบบนั้น ยกมือไหว้ ขอบคุณครับ
เจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย